สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวรับมือกันได้เลยครับ นับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป โหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทำนายทายทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ชาวราศีเมษ ดวงของท่านนับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ ที่จะได้จับเงินถึง 250 ล้านบาท แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เงินก้อนมหาศาลจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแบบไม่หยุดไม่หย่อน ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ ที่จะได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นหวังอยากจะได้สิ่งใดในเมื่อก่อน ตัวของท่านนั้นก็จะได้สมใจหวังทุกประการ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นหวังอยากจะได้บ้านก็ได้บ้าน หวังอยากจะซื้อรถก็ได้รถ ไม่ว่าตัวของท่านนั้น หวังอยากจะได้สิ่งใด ทุกประการ จะหล่นทับตัวของท่านนั้น แบบไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว ท่านที่เกิดในราศีเมษนับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนี้จนถึงสิ้นปี ดวงของชาวราศีเมษนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่า บุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ นับตั้งแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีเมษบอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงด้านการเงินและดวงด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใด ที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุมา3 ครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อคนที่เกิดในราศีเมษนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้น เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชคจะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ตัวของท่านนั้นพร้อมกันหรือยัง พร้อมที่จะรับฟังคำทำนายสุดล้ำของคุณหรือยัง ชาวราศีเมษ ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีเมษแล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆ ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีเมษเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ เพราะว่าเดือนนี้ ดาวเคราะห์โคจรมาหาดวงจันทร์ จึงทำให้ดวงของชาวราศีเมษได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนนี้ ดวงชีวิตจะพลิกผัน จนกลายเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืน จนทำให้ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว ชาวราศีเมษลองสังเกตเอาไว้เลยว่า จากเมื่อก่อนนั้นเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากต้นเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนนี้ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใด ก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีเมษในเดือนนี้ได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า ในเดือนนี้ตัวของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ชาวราศีเมษทุกท่านครับ ตัวของอาจารย์อยากบอกว่า ในเมื่อมีกลางวันก็ย่อมมีกลางคืน มีสว่างก็ย่อมมีความมืด และแน่นอนว่าถึงดวงของเรานั้นจะดี แต่ก็ให้ควรระวังในเรื่องที่ไม่ดีด้วย แต่ว่าตัวของชาวราศีเมษนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป ตัวของอาจารย์พอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวง โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆ ทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุ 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 สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด นับตั้งแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้าได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย จงมีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไป แบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ ดวงด้านการงานและดวงด้านการเงินของชาวราศีเมษ การงานของท่านที่เกิดในราศีเมษนั้น ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ตัวของท่านนั้น ต้องบอกลาความจน บอกลาความทุกข์ยากลำบากกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้น คือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอ ในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็ก หรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆ คลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีเมษ หลังจากในเดือนที่ผ่านมา การเงินของท่านนั้นอาจฝืดเคืองอยู่บ้าง พอตกมาเดือนนี้ การเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในเดือนนี้นั้น เข้าสู่ดวงของเดือนเศรษฐี ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะดีขึ้นมาก ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทอง แบบเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆ ได้ตามสบายใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไป เงินทองนั้น จะไหลมาเทมาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านราศีเมษยังรู้สึกว่าทำทุกวิถีทางแล้ว แต่ยังดวงตก ดวงไม่ดี ดวงไม่ขึ้น อาจารย์อยากจะแนะนำตัวของท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำชาวราศีเมษทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเฮงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเขียนวันที่ท่านนั้นเกิดมา เดือนเกิดมา ปีเกิดมา วันที่เกิดมา วันเกิดมา เวลาเกิดมา แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับความร่ำรวย ความมั่งคั่งนั้นแล้ว ความร่ำรวยและความมั่งคั่งนั้นจงลงมาสิงสถิต ณ บ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านนั้น ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้โชคดี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นชาวราศีเมษจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้ตัวของชาวราศีเมษนั้นหายจากโรคภัย เงินทองไม่ว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้า จงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของชาวราศีเมษนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ